ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท และนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาอัดคลิปเล่นซ่อนแอบในบ้านฟรีที่อัปเดตใหม่กับน้องๆ FC แตกรังนั่นเองค่ะ เย้ โอ้โห หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะ เราเล่นซ่อนแอบในโรงแรมไปแล้วนะคะ ก็มีคน request มานะคะ ว่าอยากให้พี่ริต้าเนี่ยไปเล่นซ่อน ไปเล่นซ่อนแอบในบ้านฟรีบ้างนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ริต้าเนี่ยไปเป็นคนซ่อนบ้านนะคะ วันนี้ก็เลยจัดไปนะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าเนี่ยจะเป็นคนซ่อนแล้วก็ให้ FC มาเป็นคนหานะคะ แล้ววันนี้นะคะ FC ที่จะร่วมเล่นซ่อนแอบไปกับเรานะคะ ก็ประกอบไปด้วยน้องไอด้าไมไมซินนี่นะคะใบเฟิร์นใบบุญออมหวานกระแตเอเชียมินี่แล้วก็มะนาวนั่นเองนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มเล่นซ่อนแอบกันเลยดีกว่า ไปกันนะคะ เราจะต้องเริ่มจากสร้างรถค่ะ รถนั่งชิลค่ะ สร้างรถไปหน่อย เราจะต้องให้เป็นเกียรติเป็นสีแก่วงตระกูลนะคะ ในการกว่าที่จะเดินยกย่องเยื้องย่างลงเหยียบดินนะคะ ไปสร้างบ้านเนี่ยต้องมีรถก่อนนะคะ เป็นทีมของเรานั่นเองนะคะ รถขนส่งแรงงานพม่าก็ได้ค่ะ รถที่แบบนั่งชิลได้อะน้องไม่สร้างพี่สร้างให้ก็ได้ครับอ๋อนี่ไงน้องมาแล้ว ให้มินนี่ให้มินนี่ให้มินนี่นั่งได้ไหม มินนี่อยู่ไหนอะอ้าวมินนี่หายตัวเหรอ ต้องแบ่งพี่มินนี่นั่งชิลต้องแย่งเหรอ ต้องแย่งพี่มินนี่นั่งชิลมะนาวบอกสงสารมินนี่นี่ไง แป๊บนึงอันนี้มะนาว แล้วมินนี่อ่ะนี่ไงมินนี่ไป มินนี่เจ้าตัวน่าสงสารอะมินนี่พอน้องไม่เป็นกล่องแล้วพี่ริต้าจำน้องไม่ได้เลยหน้าตาน้องจำไม่ได้เลยน้องออมนะคะตั้งชิวอยู่ริมถ่ายรถกลับมาแล้วน้องออมแย่งบทมินนี่ <laughs> เนี่ยมาแล้ว original นั่งชิวอยู่ริมถ่ายรถใช่เลย อันนี้คือเสียงมินนี่ค่ะโทมัสบอก oh my god มินนี่ร้องเพลงเพราะมาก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 วาย สงสัยเราพอร้องเพลงเพราะเกินไปนะคะไฟตกเลยไปเราไปบ้านที่เราจะเล่นซ่อนแอบกันดีกว่า เดี๋ยวพี่ริต้าสร้างเองเคปุ๊บรีบลงก่อนนะคะ เดี๋ยวมีคนแย่ง เฮ้ย พี่ริต้าขอ โอเค ดีมาก และบ้านหลังไหนนะที่มันเพิ่งอัปเดตใหม่ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ปะ อันนี้ใช่บ้านที่เพิ่งอัปเดตใหม่ปะลองดูก่อน ใช่หลังนี้ปะคะ ใช่แหละ ใช่จำได้หลังนี้เนี่ยค่ะ ที่จะเป็นหลังที่เราจะเล่นซ่อนแอบกันนะคะ มีทั้งหมด3ชั้นเลยนะคะทุกคน พี่ริต้าจะไปเป็นคน ที่ F โซเซได้ประหูอย่างปลอดภัย ปกติบทนี้ต้องเป็นมินี่หรือเปล่า นี่นะคะ นี่คือลักษณะของบ้านที่เราจะมาเล่นซ่อนแอบกันนะคะ มา น้องๆออกไปรอข้างนอกเลย โอเค เดี๋ยวพี่ริต้านะคะ ปิดประตูล็อกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดอะไรอะปิดหน้าต่างด้วย แล้วโรงรถนี่ปิดหรือยังโรงรถอยู่ตรงไหนเอ่ยมาเรามีโรงรถไหมเนี่ย หาโรงรถไม่เจอ อาจจะไม่มีโรงรถหรือเปล่า เราปิดแค่นี้ก็ได้ แต่ประตูมันก็เปิดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราทำตัวก่อน เราสามารถแอบได้หมดเลยนะคะ รถเข็นได้ไหม ไม่ให้ใช้รถเข็นละกัน หากันแบบไม่ให้ใช้รถเข็นนะคะ เพราะน้องๆเนี่ยมีกันตั้งหลายคนนะคะพี่ริต้าปรับตัวก่อน ปรับตัวให้เล็กนะคะ อันนี้คือเล็กแล้ว มันไม่ค่อยเล็กเลยอะเราปรับเป็นตัวสีดำละกัน จริงๆ หรือว่าจะสีขาวดีเอาไปดูก่อนว่าเราจะซ่อนตรงไหนดี เนี่ยเหรอซิงน้ำก่อนไหม แรกๆง่ายๆ มันมีเสียงอะเดี๋ยวน้องต้องจับเสียงได้แน่ๆเลยอะเราเข้าไปอยู่ในนี้ได้ปะเฮ้ยตัวเรามันยาวมากเลยอะพี่ริต้าเสียเปรียบมากๆเลยค่ะ ตรงที่พี่ริต้าตัวยาวๆมากๆ ตัวยาวมากเลยอะโอ้ my god ตัวยาวมาก น้องเข้าไปแอบเก้าอี้ในกันได้ไงพี่ริต้าอยากแอบบ้างเฮ้ยตัวพี่ริต้ายาวมากเลยอะพี่ริต้าจะแอบตรงไหนได้อะตัวยาวขนาดเนี้ยงั้นเราไปหาที่อื่นแอบกัน ตรงนั้นเราแอบไม่ได้แล้ว <laughs> เจอน้องตกใจเลย นี่คือห้องน้ำเฮ้ยตรงนี้มันก็เป็นมุกเก่าๆแล้วอะทุกคน แต่ทำไมตัวพี่ริต้ามันสูงขนาดเนี้ย พี่ริต้ารู้สึกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด จริงเหรอ ในนี้เราแอบไม่ได้แล้วต้องไปข้างบนแล้วทุกคน ยากจัง บันไดอยู่ไหนอะไม่มีบันไดมีแต่ลิฟต์ไปขึ้นลิฟต์ไป เดี๋ยวน้องก็ได้ยินเสียงลิฟต์อีก ตอนนี้เรามาที่ชั้น2แล้วนะคะ <laughs> น้องบอกเจอซ้อมพิมพ์ค่ะซ้อมพิมพ์ เสร็จแล้วค่ะน้องๆซ้อมพิมพ์ โอ้ยไม่รู้จะแอบตรงไหนดีเลยอะมันแบบตัวพี่ริต้ามันยาวอะ เพราะพี่ริต้าต้อยในชีวิตเวอร์แอบตรงไหนไม่ได้เลยอะ ในห้องน้ำก็กระไรอยู่ คือตอนนี้เหมือนน้องรู้แก้วกันหมดแล้วอะว่าพี่ริต้าจะแอบตรงไหนอะ ตอนนี้พี่ริต้ามาเหมือนจะเป็นนอกบ้านค่ะ เดี๋ยวลองนอนดู เพราะว่าพี่ริต้าแบบหมดมุกแล้วไม่รู้จะไปแอบตรงไหนแล้วค่ะ เนี่ยตัวเรายาวอะถ้าตัวเราสั้นเราก็คงแอบมิดไปแล้วหรือเปล่า พี่ริต้าละเครียด เนี่ยตัวเรามันแบบโจ่งแจ้งเวอร์อะเอ๊ะอาจจะต้องลองปรับตัวเป็นสีเขียว เสื้อใส่เสื้อสีเขียวดู น้องๆจุดพลุกันรอแล้วนะคะ อันนี้พอได้ปะ มันเห็นนะมันแพมออกมา แต่ผิวด้วยไม่ผิวเราสีเขียวหรือยัง ทำไมแขนเนาะแขน ต้องเอาเสื้อที่เป็นสีเขียวเลยอะ พี่ริต้าเครียด โอ้โหมันก็ไม่ได้มิดขนาดนั้นนะทุกคน ได้อยู่ปะ อยากได้แบบมิดเลยอะ มันไม่มิดอะ อ่ะลองดู ละกันเอ้ยขาแพมออกมาขาแพมออกมาเลยอะ เครียด เดี๋ยวพี่ริต้าขอจัดท่าก่อน ประมาณนี้อันนี้น่าจะได้แค่นี้แล้วแหละ โอเค ลองดู เตรียมตัวนะคะจะเปิดประตู โอ้ยขาแพมออกมา อ้า ขาแพมออกมา โหอันนี้คือแพมออกมาทั้งหัวเลยอะอ่ะประมาณนี้เฮ้ยขาแพมออกมาเฮ้ยบางส่วนขึ้นมาแล้วอะอะไรอะ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ยนี่มันขึ้นมาทำไมขามันแพมออกมา มีคนได้ยินเสียงคนเดินมาแล้วอะพี่ลิต้ายังไม่ได้เปิดประตูเลยโอเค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 เฮ้ยไม่โอเค โอเค คือทำไมน้องมาถึงแล้วมาเลยอะ ไอ้ได้ยังไม่เจอไอ้ได้ยังไม่เจอไอ้ได้ยังไม่เจอ มันเริ่มแพมออกมาแล้ว มันเริ่มแพมออกมาแล้วอะคือมันแพมออกมาเองอะพี่ลิต้ายังไม่ได้กดโดนอะไรนี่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 มันออกมาเอง มันออกมาเองอะจบแล้ว สภาพพี่ลิต้าบอกว่าไม่ใช่รถเข็นไง TF โซแซดได้ปะคุณอย่าปลอดภัยแล้วพี่ลิต้าบอกไม่ใช้รถเข็นแล้วน้องใช้รถเข็นน่ะน้องใช้รถเข็นขี้โกงแต่ถึงน้องไม่ใช้รถเข็นก็เจอพี่ลิต้าเชื่อ ตรงนี้คือไม่ได้มากทำไมตัวพี่ลิต้ามันตัวใหญ่อย่างเงี้ยพี่ลิต้าทำยังไงให้พี่ลิต้าตัวเล็กอะพี่ลิต้าจะทำตัวเตี้ยไงดีอะขาพี่ลิต้ามันยาวมากเลยอะทุกคนใครรู้ช่วยพิมพ์บอกหน่อยเถอะบอกบุญหน่อยนะคะเดี๋ยวพี่ลิต้าขอออกไปดูขาแป๊บหนึ่งว่าขามันมีปัญหาหรือเปล่า ตัวพี่ลิต้ามันยาวมากเลยอะก็ดูไม่ยาวนะแต่ทำไมพอเข้าบุ๊กมาแล้วมันยาว น้องบอกให้พี่ลิต้า reset ตัว อันนี้ก็ยังยาวอยู่ พี่ลิต้าว่าตัวเท่าเดิมไม่เห็นเล็กลงเลย เท่าเดิม โอเคพี่ลิต้าไปแอบเลยนะฮะ ไม่รู้จะแอบตรงไหนอะทุกคน แผงควบคุมล็อกประตูโอเค ล็อกประตูแล้วแอบตรงไหนดีไม่รู้จะแอบตรงไหนแล้วอะนั้นเราไปลงไปชั้นล่างแล้วกันน้องบอกขอยากๆนะคะตายแล้วขอยากๆก็อยากจัดยากๆให้อยู่นะแต่ว่า ทุกคนดูสภาพพี่ลิต้าซะก่อน ใช่ค่ะห้ามใช้รถเข็น เดี๋ยวนะเฮ้ยเราสามารถขึ้นไปบนนี้ได้ปะเฮ้ยขึ้นไปได้ เฮ้ย พอมีความหวังอะทุกคน เราลองทำตัวดำๆกันดำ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 ผิวสีดำนะคะคือความหวังสุดท้ายของพี่ลิต้าแล้วบอกเลย พี่ลิต้าตาบอดสีหรือมองไม่เห็นสีดำแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำสีดำ โอเคชุดว่ายน้ำสีดำตัวสีดำเฮ้ยตัวสีดำเหมือนตัวสีเทาเนี่ยตัวพี่ลิต้ามันยังใหญ่อยู่เลยอะ เนี่ยเราอยากแอบบนเนี้ยแต่ทำยังไงดีนอนไหมโอ้โหทำเหมือนตัวเล็กมากทำเหมือนมองไม่เห็นอะ น้องบอกมองจากดาวอังคารก็เห็นค่ะพี่จริง ทำไงให้ไม่เห็นนะมองจากดาวอังคารก็เห็น เครียดเครียดค่ะเครียด เครียดค่ะ แอบในลิฟต์เลยไหม ตลกแล้วนะฮะเฮ้ยข้างหลังมีรูให้เข้าไปได้ เดี๋ยวข้างหลังมีรูให้เข้าไปข้างหลังมีรูข้างหลังมีรูทุกคน เราต้องเชื่อมั่นว่าเราจะขึ้นไปได้ เราติดอยู่ตรงเนี้ยทุกคนทำไง ทุกคนพี่ริต้าติดอยู่ตรงเนี้ยหรือทำตัวให้มันเป็นสีขาวเลยดี ฉวยโอกาสนะฮะฉวยโอกาสนี้เปลี่ยนผิวเป็นสีขาว ไม่ติดแล้วนี่ จะลงไปข้างล่างอ่ะ อย่างนี้น้องๆจะไม่เห็นน้องๆยิ่งเห็นเลยพี่ริต้าว่า เฮ้ยติดแล้วอ่ะเนี่ยเราอยากลงรูตรงนี้แต่มันลงไม่ได้ทุกคนโอ้ถ้าลงได้ถ้าไปได้นี่แจ๋วเลยตัวพี่ริต้าจะใหญ่ไป พี่ริต้าเครียดอะไม่รู้จะแบบไหน ตัวดำไปนั่นแหละ ลองดู มืดนะฮะมืด865ด้านแล้วพี่ริต้านอนแล้วกันมา วัดใจกันไป โอเคองศากำลังได้มีพิรุธกำลังดีค่ะถ้าเกิดน้องมาอยู่ตรงนี้น้องก็จะเจอเลยมันพายบอกพี่ริต้าแอบนะอยู่นะยากแน่ๆคือไม่ได้ยากเลยค่ะหาที่แอบไม่เจอค่ะมาเตรียมตัว ถ้าเราเปิดกล้องมันจะเป็นอะไรไหม เนี่ยอันนี้คือกล้องหน้าบ้านจุดที่เราอยู่อันนี้คือจุดที่เราอยู่เนี่ยเรานอนอยู่เอ้ยหรืออ๋อเรานอนอยู่ฝั่งนู้นน้องเตรียมตัวกันแล้วนะฮะโอเคเราอยู่ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดกล้องก่อน ถ้าพร้อมแล้ว กล้องตรงนั้นอยู่ไหนอ่ะก็ถ้าพร้อมแล้วเปิดประตูแล้วเขื่อน FC เตกรัก เฮ้ยน้องลงลิฟต์มาแล้วน้องลงลิฟต์ดูซิมีใครลงมาข้างล่างไหม มาแล้วมาแล้ว เจอเลยจบ เจอไหมเจอไหม มะนาว มินนี่เหรอมินนี่โอ้ย ที่จะเจอตั้งแต่5 วิแรกไม่ได้ปะ ไปทำอะไรบนนั้นคะเฮ้ย ทุกคนคือพี่ริต้าคือแอบดีๆก็แอบได้แต่ตัวพี่ริต้ามันใหญ่เกินไปตัวพี่ริต้ามันใหญ่อะไม่ไปบอกไหนอะตัวพี่ริต้ามันใหญ่มันยาวอะอ๋อ ไม่รู้แบบไหนแล้วเนี่ยซอยในอะตัวพี่ริต้ามันใหญ่อะ พี่ริต้าหัวร้อนไล่น้องเลยค่ะออกไปไม่รู้จะแบบไหนดีน้องบอกให้เปลี่ยนตัวดูเพราะตัวนี้มันไม่โอเคเลยอะทุกคนเดี๋ยวลองปรับก่อนไม่โอเคพี่ริต้าไม่โอเคคือตัวมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วอะตัวนี้มันใหญ่มากเลยอะ <laughs> จากที่พี่ริต้าได้ไปเปลี่ยนตัวดูตอนนี้พี่ริต้าตัวเตี้ยเรียบร้อยแล้วว้ายงานนี้เสร็จพี่ริต้าและแหลมแล้วพี่ริต้าเนี่ยนี่ตอนนี้พี่ริต้านะคะได้ตัวเท่าน้องๆแล้วเอ้ยเอาบ้านออกเดี๋ยวดีอ่ะพี่ริต้าไปทางหลังนี้ก็ได้โอเคล็อกประตูบ้านปิดทุกอย่างโอเค ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จเจริญได้เวลาของพี่ริต้าแล้วได้เวลาที่พี่ริต้าต้องเอาคืนน้องแอบดูวะเนี่ยแฮะมีน้องแอบดู เดี๋ยวเราต้องมีคนปล้นเหรอคะเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะแอบตรงไหนดีแต่ตอนนี้เราแอบได้แบบหลายที่เลย <laughs> เดี๋ยวเรา นี่ก่อนตัวเล็กนะคะตัวเล็กโอ้โห แอบบนต้นไม้ยังได้เลยทุกคนเนี่ยแอบในต้นไม้ยังได้เลยเผลอๆนะเราไปแอบที่เดิมได้ด้วยฮิฮิ เราไปที่เดิมกันดีกว่าเฮ้ยเนี่ยน้องๆแอบดูปะเนี่ย น้องแอบดูปะเนี่ย นี่นะคะเราไปแอบข้างหลังกันเถอะ ฮิฮิอ้าวทีนี้กระโดดขึ้นไม่ได้เลยอะตัวเตี้ย เฮ้ยตรงนี้เขาสร้างให้เข้าไม่ได้หรอนี่เราตัวเล็กแล้วนะ ลงไปไม่ได้อยู่ดีอะทุกคนตัวเล็กก็ลงไม่ได้อะ ว้าย ดูน้องๆสิแกล้งพี่ริต้าแอบตรงไหนดีอะ นี้เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างได้ปะ Fun House เฮ้ยมาได้ไงเนี่ยมาได้ไงเนี่ยเอ้าเข้าบ้านมาได้ยังไงพี่ริต้าล็อกบ้านอยู่ เข้ามาได้ไงอย่างวะเนี่ยออกไปเลย <laughs> แล้วผมไม่รู้อยู่ๆว่ามา อันนี้อาจจะค่อยมีความหวังหน่อยนะคะ แล้วสรุปน้องๆก็จะมาหาพี่ริต้าแต่ที่นี่นะคะเพราะเมื่อกี้เหมือนน้องๆรู้แล้วอะโอ้ยถึงเราจะตัวเล็กเราก็หาที่แอบไม่ได้อยู่ดีอะทุกคนมีไฟลงมาด้วย เราลองเปลี่ยนเป็นสระว่ายน้ำดู <laughs> มาอีกแล้วอะอะไรเนี่ย <laughs> ออกไป ขำออกไป น้องบอกให้อีกแล้วออกไปแอบในต้นไม้ต้นนี้ดีไหมอันนี้คือนั่งขอบต้นไม้จะแอบยากเฮ้ยนี่อันนี้ต้นนี้อาจจะแอบเอ้ยมิดเลยอะห้ามใช้รถเข็นนะว้ายได้ที่แอบแล้วสุดยอดมากได้ที่แอบแล้วค่ะเตรียมตัวมันไม่โผล่ใช่ปะเตรียมตัวอย่าเพิ่งเข้ามานะนี่เรามีกล้องนะคะมาเร็วมาเร็วเฮ้ยตู้ ATM เต็มบ้านเลยเต็มหน้าบ้านเลย1 2 3เดี๋ยวดูก่อนว่าเราหลุดออกมายังนี่ไงโอเคถ้าพร้อมแล้วเด้อเปิดประตูเรียบร้อยแล้วเข้าไปเลยค่ะ FC จากหลังไหนดูสินี่น้องวิ่งรีบวิ่งตรงมาที่บันไดอันนี้คือจุดที่เราอยู่นะคะมินนี่มาแล้วมินนี่มาแล้ว มินนี่กับมะนาวออมมาถึงมาดูตรงนี้เลยน้องรู้แล้วปะเนี่ยเจอ ออมเจอ เอ้ยตู้เสื้อผ้าเคลื่อนที่เหรอ <laughs> ทำไมบอกนี่หาแล้วเหรอออมบอกง่ายมากค่ะพี่ริต้าไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วไม่ไหวแล้วน้องๆนี่ออกไป ออกไป พี่ริต้าใจได้ชีวิตนะทำไมน้องๆถึงเจอพี่ริต้าทุกที่ทุกแห่งหนนะออกไป ออกไป มินนี่บอกไม่เนียนเลยอ่ะก็มันยากบ้านหลังนี้ยากแต่บ้านหลังอื่นนะง่ายออกไป มินนี่บอกว่าพอพี่ริต้าเปลี่ยนข้างล่างมันเลยดูออกออกไป พี่ริต้าล็อกบ้านแล้วหนึ่งไอ้ด้าบอกพี่ริต้าแอบอยู่ไหนก่อนไม่เป็นไรนะไอ้ด้าเฮ้ยไม่รู้จะแอบไหนแล้วเนี่ยพี่ริต้ากำลังคิดอยู่ว่าแอบบนนั้นได้ปะ เนี่ยแต่จะขึ้นไปไงอะแอบบนนี้ไหมแล้วก็ตัวสีขาวนอนเรียบ <laughs> ลองดูที่แอบเราก็มีอ่ะพี่ริต้าอยากทำให้เต็มที่เดี๋ยวไม่มีที่แอบเราค่อยมาตรงนี้นี่อ่ะขึ้นบันไดไปเฮ้ยมันลอยมันไม่ได้มันลอยมันลอยมันไม่ได้อะมันเป็นชั้นลอย จบแล้วจบแล้วไม่มีที่แอบแล้วเนี่ยโหชั้นลอยนอนมันเลยตรงเนี้ยไม่รู้แล้ว ขี้เกียจแอบแล้วเนี่ยลองดูแล้วน้องก็บอกว่าพี่ริต้าไม่มีที่แอบอื่นแล้วเหรอคะก็นอนไปเถอะตรงเนี้ยลองดูเดี๋ยวแม่งวะ มันง่ายไปปะอะลองนอนดูคือน้องต้องเดินขึ้นมาน้องถึงจะเห็นนะแล้วน้องอะที่ที่อันตรายที่สุดอาจจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็ได้ค่ะจะรู้ถูกปะลองนอนดูแต่อย่างน้อยเราควรเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยเป็นสีขาวโอเคพี่ริต้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นสีขาวแล้วนอนมานอนมันอย่างนี้เลยเตรียมตัว เฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ยตรงเนี้ยเอ้ยเฮ้ยน้องอยู่แค่ตรงนี้เองน้องไม่เห็นชื่อพี่ริต้าเหรอพี่ริต้าว่านะอันเนี้ยมันต้องขึ้นของน้องแน่ๆเลยอะ แต่ไม่เป็นไรอะลองดูจะเปิดประตูแล้วนะ เฮ้ยทำไม ตู้มาจากไหนอะนะเปิดกล้องหน้าบ้านก่อนประตูเปิดแล้วตู้ น้องเข้ามาแล้วตื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ อ่ะดูสิมีคนกดลิฟต์ลงมาไหมเฮ้ยไม่มีใครลงมาชั้นล่างเลยเหมือนคนน่าจะคิดแล้วแหละว่าพี่ริต้าคงไม่มาแอบชั้นล่างแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองดูเพราะตรงนี้มันไม่มีอะไรให้แอบแล้วโทมัสมาแล้ว โทมัส ตื้อดื้อดื้อ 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 ตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อ ทำไมโทมัสถึงฝังใจกับตรงเนี้ยไม่คิดว่าพี่ริต้าจะอยู่ตรงอื่นที่มันไม่มีที่แอบแล้ว อย่าเดินมาตื้อดื้อดื้อ โทมัสบอกโต้ เห็นปะเจอพี่ริต้าปะเจอแน่ๆเลยอะแล้วน้องมาตรงนี้กันหมดแล้ว ขึ้นมาแล้ว น้องบอกลัชมาแอบเร็วอ่ะแอบแล้วแอบในตู้นี่ไงแอบนี่ไงแอบอยู่ แอบในตู้ตื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ แต่ถือว่าครั้งนี้เจอนานนะหมายถึงช้ากว่าจะเจอถือว่าได้อยู่หรือเปล่าทุกคนจะเกี่ยวกันและซ่อนแอบของพี่ริต้าคือมันตกต่ำมากเลยตอนเนี้ย อะไรเนี่ยคำร้องขอหมู คือแบบบ้านหลังนี้คือไม่โอเคสำหรับการซ่อนแอบมากๆไม่โอเคเลยตอนแรกพี่ริต้าคิดว่าพื้นที่มันจะเยอะแต่พื้นที่มันน้อยนิดค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบนะคะกับ FC นะคะในเมือง Brookhaven RP นั่นเองนะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งเก้งขึ้นเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story จีจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย